สบายดีป้าลุง ว่านะไหม
สวัสดีป้าลุง
โดย สบายดีป้าลุง
ไปมาก่อน ไปมาหุบหญ้า
บักหล้ามาหยังลูก
มาหุบหญ้า
มาหุบหญ้า มาหาหุบหญ้าไปให้หยังลูก
หุบหญ้าให้โบ้
หุบหญ้าให้โบ้บักหล้า โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กวาดหญ้าอีกแล้วพี่น้อง วันหยุดพาไก่น้อยมาตัดหญ้าพี่น้อง แท็กเอิ้นไปหุบหญ้า
หุบหญ้าอยู่ไหนอะ
แท็กเอิ้นไปหุบหญ้า
หุบหญ้าอยู่ไหน
อยู่พุ้นแหละ หม่องอีแม่กวาด
หม่องแม่กวาดอยู่พุ้น
จ้า บักหล้าเก่งแท้ อย่าไปใกล้จักรเด้อลูกเด้อ ฮะ ใส่เกิบบูท ใส่เสื้อดำหมอ อย่าลงไปได้ลูกนะ ไปย่างๆ พุ้น เบิ่งลูกเบิ่ง
<laughs>
สบายดีป้าลุง โดย โดย บักหล้ามาหุบหญ้า ไปนะแม่หุบหญ้านะ เอ้ย แม่กวาดเองดอกลูก บักหล้ากวาดบ่ได้ดอก มันเมื่อย
ใส่หมวกที่นั่นแล้ว
โดย
นี่ป้าลุง
ไก่น้อยมาหยัง
นั่งเฉยมาลูกนะ
โดย ไก่น้อยคือเก่งแท้
เฮ้ย ยังไม่ แม่
โดย
ยังอยู่ตรงนี้
หญ้านี่ลูก บักหล่าอย่าลงไปลูก ตัดลามมาฮอดนาพ่อใหญ่บ้านบัด ล่าสุด โอ้ย กวาดหญ้าให้แม่เขา เก่งอีหลี อ่ะ กวาดลูก กวาด กวาดซอยแม่ไว้ลูก
มันมีคนไป
เออ เออ
ตั้งใจกัน
นะ พักโรงเรียนก็ต้องซอยงานพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ <laughs> อันนี้นะ <laughs> มันคาหญ้าดึงมาบ่ได้
<laughs>
โดย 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 ย่อขึ้นบัดนี้ลูก ไปย่อใกล้ๆ โดย เออ แนวนั้นแหละ กวาดมา เออ เออ แนวนั้นแหละ เออ เออ โอ้ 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 <laughs> ดึงมาบ่ได้ ย่อขึ้นลูกหล่า เออ แนวนั้นแหละ เออ <laughs> ถังซะอีแม่นี่ <laughs> ถังซะตาป้าลุงนี่ <laughs> บ่เอาออกลูกนะหั่น อย่ามันมีมด บักหำอย่าไปใกล้ลูกหล่า มาพี้ อย่ามันมีมดแดงดินน่ะ ย่อขึ้นลูก ย่อขึ้น <laughs> แฮงๆ ล่ะกว่าเฮ้ย แฮงๆ โอ้ย กวดหญ้าแนวใดแนวนั้น หมอนี่ตัดมั่วซั่ว <laughs> เฮ้ย ตัดไปเลยๆ โดย เออ เก่ง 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 พ่อมึง ตัดไปเลยๆ โอ้ย แทงหัวอีแม่
ไปตัดหญ้าให้อยู่
ไปกวาดทางใดอีกอันนี้นะ
มันหมดแล้ว
โอ้ย เบิดอยู่ไส กวาดหญ้าบ่เบิดก็ไป <laughs> เบิ่ง ฮู้จักได้พี่น้อง ฮู้จักอยากซ่อย อยากเฮ็ดได้ เฮ็ดส่ำเด็กน้อยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ 3 ปี สิเอาหยังมากมาย เด็กน้อย 3 ปี ย่อขึ้น ย่อคาดนะลูก นั่นแหละ เฮ้อ เกือบล้ม ห่วย ฮะ เป็นหยังลูก ฮะ เบิดแล้วหมากสีดาน่ะ ไผกินนะบักหลา บักหำกินผู้เดียวบ่ โอเค โอเค บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนา สิประมาณนี้เนาะ ที่เลี้ยวเห็นน่ะกะบ้านนาโมงพี่น้อง บ้านนาโมง
ย่าง
ซึ่งนี่ก็เฮือนปะว่า ซึ่งนี่เฮือนปะว่า ซึ่งนี่เฮือน กระเทยนมโต อันนั้นเฮือนปะนอนเอ้ยปะว่า บ้านนาโมง <laughs> อยู่บ้านผู้ อยู่อันห้วยประแดผู้มาตัดหญ้าอยู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยจักสำได้แหละมาแม่กวาดลงมา
ไม่ตรวจได้เป็น
อีแม่สิกวาดไปยังสิกวาดบ่เป็นอีแม่กวาดเป็น
แม่จะเช็ดไปตรวจเดียว
เฮ้อ
ไปตรวจเดียวแม่จะเช็ด
ผู้บังคับเกินไปเอาน้ำแทกใหม่ไปลูก
หนัง
ขาดนะ
ไม่
เอาบัดสิไหม้นั่นได้ลูกมันสิบ่แล้วได้มันสิค่ำได้ลูกหล่ะ
มีตัวนี้มันน่ะ
เออตัวนี้มันนักบังคับเกินไปเอาใหม่เด้อลูกเด้อแทกเอาขาดให้บักหลาแน่ว่าสิเด้อ ไปลูก
จังไหนอะ
ไปทางคุณลูก โดย โยอ้ายขึ้นมาเอาขาดใหม่พี่น้องญาติขาดแม่พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี